ในเช้าวันนี้อยากจะนำเราใคร่ครวญเกี่ยวกับการขอบพระคุณพระเจ้านะครับ อยากจะให้เราได้ บอกกับคนที่อยู่ใกล้เคียงข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะครับบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่นมัสการพระเจ้าอยู่ทางบ้านหรือที่ไหนก็ตามผ่านทางถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมนมัสการที่ได้อยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันนะครับ พระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอ ในทุกฤดูกาลแห่งชีวิตของเรา เสมอเสมอนะครับ ในพระคัมภีร์บอกกับเราว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ ที่นั่น พระเจ้าบอกกับเราล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะครับว่าในชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก และปัญหาที่เราเผชิญนั้นพระคุณของพระเจ้าฤทธิเดชของพระองค์ก็จะอยู่ท่ามกลางความจำกัด ความเจ็บปวดบรรดาหนามต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเราเราทั้งหลายจึงสามารถขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นได้ พระคัมภีร์ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดได้บอกกับเราทั้งหลายว่าจงขอบพระคุณพระเจ้านะครับในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่าน ในพระเยซูคริสต์ พระประสงค์ของพระเจ้าก็คือให้เราทั้งหลาย มีใจที่ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าจะอยู่กับเราในทุกฤดูกาลของชีวิตของเรา ไม่ว่าในวันที่รู้สึกว่า ร้อนใจนะครับ วันที่เหน็บหนาว วันที่เปียกปอนโดนฝนโดนพายุการสูญเสีย การเจ็บไข้ได้ป่วย ในปัญหาสุขภาพที่ คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเรา ในวันที่อาจจะไม่สมหวัง และแม้แต่ในวันที่เราประสบความสำเร็จพระองค์ก็ทรงอยู่ด้วยกับเรา เราจึงสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ทุกๆวัน วันนี้พี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าหรือยังครับ วันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่อง อะไร ได้บ้างครับ การขอบพระคุณพระเจ้าจึงเป็นการที่เราทำได้ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องใหญ่โต หรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสังเกตเห็น หรือแม้แต่ หลายคนอาจจะไม่สังเกตแต่ว่าเราสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆนั้นเราก็สามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับองค์พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเราเมื่อเราเชื่อไว้วางใจในพระองค์พระองค์ไม่เพียงที่จะให้เรารอดพ้นจากความผิดบาปการตกนรกหมกไหมแต่พระองค์ปรารถนาจะช่วยเราให้รอดพ้นจากปัญหา พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นแสงสว่าง ท่ามกลางความมืดพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งสติปัญญาเป็นพระเจ้าผู้รักษา และพระองค์ทรงเป็นกำลังเราให้กับเราในการดำเนินชีวิตประจำวัน พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกันไปแล้วนะครับอยู่ในลูกา บทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดถึงสิบเก้า เป็นเรื่องความแตกต่าง ของคน เก้าคนกับคนหนึ่งคนครับ มีบางอย่างเหมือนกัน แต่ก็มีบางอย่างที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นก็คือคนที่เป็นโรคเรื้อนสิบคน มาหาพระเยซูแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะที่พวกเขาเดินไปก็ได้รับการรักษาให้หายโรค แต่มีเพียง หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ที่กลับมาหาพระเยซูแล้วก็ขอบคุณ ซึ่งคนนั้นก็เป็นชาวซามาเรียชาวซามาเรียนี่เป็นคนต่างชาติเป็นคนที่ ถูกรังเกียจเป็นคนที่ คนในชุมชนอาจจะเห็นว่าไม่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่นัก เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าพระผู้ช่วยให้รอดทรงสามารถช่วยให้รอดทั้งสภาพร่างกายและพระองค์ก็เปลี่ยนแปลงจิตใจ ของคนคนนั้นใหม่ด้วย มีบทเรียนอะไรบ้างที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันในเช้าวันนี้นะครับ ประการแรกผมอยากนำให้เราใคร่ครวญในชีวิตของเราว่าเราเองรู้ใจตนเองไหม รับรู้ถึงความต้องการ ที่เราปรารถนาอยากจะ พูดอยากจะบอกกับพระเจ้า อยากจะร้องขอความเมตตาจากพระเจ้า ในพระคัมภีร์บอกว่ามีคนโรคเรื้อนสิบคนมาพบพระองค์ พวกเขายืนอยู่แต่ไกลก็คงจะห่างใช่ไหมครับและส่งเสียงร้องนั่นแสดงว่า อยู่อยู่ไกลแล้วก็ตะโกนต้องตะโกน นายเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด สิบคนนี้รู้รู้ใจตัวเองนะครับว่า ชีวิตเขามีอะไรที่จำเป็น เป็นความสิ้นหวังทั้งสภาพร่างกายและจิตใจสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อนในสมัยนั้น และพวกเขาต่างตระหนัก ว่าที่ผ่านมา ไม่มีทางไหนสามารถช่วยเขาได้ และเมื่อเขาได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซู กลับกลายเป็นแหล่ง ที่เป็นความหวังที่จะได้รับการรักษา พี่น้องที่รัก วันเดือนปีในชีวิตของคนสิบคนอาจจะผ่าน ผ่านประสบการณ์แบบนี้ผ่านแล้วผ่านเล่า และ เราเองรู้ใจตัวเองไหมว่า ใน วันคืนที่ผ่านไป มีความจำเป็นอย่างแท้จริง ในชีวิตของเราอะไรหรือไม่ ที่เราปรารถนาจะ บอกกับพระองค์ พูดกับพระองค์ขอความเมตตาจากพระองค์ และหากเรา ลองเปลี่ยนมุมมอง จากตัวเรา มาที่พระเจ้า พระองค์ มีพระทัยเมตตาสงสารคนเหล่านั้น ที่มาร้องทูลต่อพระองค์ จิตใจของเราจะต้องเข้าใจตนเอง ถึงความยากจน ในจิตวิญญาณของเราที่ต้องการพระคุณของพระเจ้า เป็นความยากจนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในเรื่องนั้นๆและเฝ้ามองว่าพอจะมีความช่วยเหลือจากที่ไหน และคนโรคเรื้อนสิบคนนั้นก็ได้สัมผัส ถึงเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าเขาแค่เชื่อข้อมูลข้อเท็จจริง ที่เกี่ยวกับพระเยซูเท่านั้นแต่เขากำลัง เข้าสู่การรับประสบการณ์เป็นการส่วนตัว และเราเองตระหนักถึงเรื่องนี้หรือไม่ สำหรับความจำเป็นในชีวิตเรา ทั้งด้าน จิตใจ การดำเนินชีวิตของเรา ให้เรากลับมาถามตัวเองว่าอะไรคือส่วนลึกที่เราปรารถนาอยากจะ ระบายอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะให้พระองค์มามีส่วนในเรื่องนั้นๆประการที่สองนะครับ ความเชื่อ ที่แสดงออกเป็นการกระทำสำหรับเรื่องนี้ ได้เป็นแบบอย่างกับเราเป็นอย่างดี คนเหล่านี้มีความเชื่อและ เดินไป พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตเถิด คือคนสมัยนั้นเมื่อเป็นโรคเรื้อนเมื่อหายแล้วก็จะไปแสดงตัวกับปุโรหิตและบอกว่าผมหายแล้วแล้วเขาก็จะประกาศว่าคนนี้กลับมาเป็นปกติ เมื่อพระเยซูบอกว่าจงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปก็ได้รับการรักษาให้หาย ความเชื่อ ออกมาเป็นการเดิน ก้าวออกไป และเขาก็ได้รับการเยียวยารักษา บางครั้งพระคัมภีร์ก็พูด ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อยากจะชวนให้เราคิด เห็นแล้วเชื่อกับเชื่อแล้วเห็น เห็นแล้วเชื่อ กับเชื่อแล้วเห็น เห็นแล้วเชื่อก็คือเห็นว่าพระเยซูทำอะไร และเราก็เชื่อ แต่สำหรับบางเหตุการณ์และหลายๆเหตุการณ์ก็คือมีความเชื่อ และเมื่อกระทำตามพระสัญญาตามพระคัมภีร์ เขาก็จึงเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และในเหตุการณ์นี้ก็เป็นในลักษณะนั้น ความเชื่อที่แท้จริง มีลักษณะของการไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ที่มีไว้ในพระวจนะของพระองค์ซึ่งเราจะละเลยไม่ได้ การมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของคนเหล่านี้ที่มีความมั่นใจเพราะเขายึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ตรัส สั่งและบอกให้เขาทำชายที่เป็นโรคเรื้อนเหล่านี้เชื่อใน พระสัญญาเชื่อในสิ่งที่พระองค์บอก และทำตามคำสั่งของพระองค์ หากจะเปรียบความเชื่อกับต้นไม้ก็อาจจะ ความเชื่ออาจจะเป็นราก ที่ยังลึกลงไป และสามารถแสดงออกให้เห็นเป็นต้นและเกิดผลในท้ายที่สุดหากว่าความเชื่อแข็งแรง และสามารถดูดอาหารได้ไม่มีหนอนไม่มีแมลงไม่มีอะไรชัยไม่มีเชื้อราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแสดงออกให้เห็นในการดำเนินชีวิต เราจึงถูกเรียกให้ทำตามพระสัญญาของพระเจ้าที่ระบุไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ แม้ว่าหลายหลายครั้งจะไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที พระเยซูอยู่กับคนโรคเรื้อนสิบคนพระองค์บอกให้เขาทำแต่เขาไม่หายทันทีนะครับ จนกระทั่งเขาเดินไป จนกระทั่งเขาได้กระทำตามสิ่งที่พระองค์บอก ในชีวิตของเรา ขอให้เราทำตาม พระประสงค์ของพระเจ้า แม้ว่าบางครั้งยังไม่เห็นผลทันที ให้เรายึดมั่นในสิ่งนั้น ประการที่สามนะครับ การขอบพระคุณเป็นผล ที่อยู่ในจิตใจเป็นผลที่ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ พระคัมภีร์บอกว่าคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระบาทพระเยซูขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวซามาเรีย การกลับมาขอบพระคุณพระเจ้า แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่แท้จริง นอกจากจะมีความเชื่อความเชื่อนำสู่การเยียวยารักษาเมื่อรับการเยียวยารักษาเขากลับมา นมัสการ ก้มกราบพระเจ้า คำศัพท์ว่านมัสการก็ก้มกราบแบบนั้นนะฮะเป็นการใช้คำคำเดียวกันขอบพระคุณพระเจ้า ชี้ให้เห็นว่าการขอบคุณ ไม่ใช่เป็นการที่เรามีความรู้สึกในใจเพียงเท่านั้นแต่เป็นภาพที่เราสามารถเห็นได้ที่เราแสดงออกต่อพระเจ้า พระพรที่เขาได้รับการรักษาภายนอกจากทางร่างกาย นำสู่การสำนึกนำสู่การซาบซึ้งและการเปลี่ยนแปลงในจิตวิญญาณของเขา ในชีวิตจิตใจของเขา การขอบพระคุณเกิดขึ้นเมื่อเราพึงพอใจ ประทับใจ ในพระเจ้าในพระองค์และ กลั่นกรองพรั่งพรูออกมาเป็นการสรรเสริญด้วยการร้องเพลงด้วยการนมัสการด้วยการที่เราแสดงบางสิ่งบางอย่างเป็นการกระทำออกมาต่อพระองค์ พี่น้องที่รักเราสามารถสร้างนิสัยการขอบพระคุณพระเจ้าได้บ่อยๆในชีวิตของเรา ประการที่สี่นะครับ ความเชื่อที่สมบูรณ์ไม่ได้จบแค่การที่รักษาให้หายเท่านั้น มีคนจำนวนมากมายที่ต้องการมาหาพระเจ้าเพื่อรับการช่วยเหลือ ในพระคัมภีร์บอกว่า เขา ได้รับการตรัสจากพระเจ้าว่าจงลุกขึ้นและไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ความเชื่อของเขา ทำให้เขาหายปกติ และมันไม่ได้จบแค่นั้นคือมันทำให้เขากลับมาหานมัสการพระเจ้าและให้เขาได้มีชีวิตใหม่ การฟื้นฟูที่แท้จริง มีมากกว่าสภาพร่างกายเท่านั้น แต่กลับคืนสู่พระเจ้าในความสัมพันธ์กับพระองค์ คือการกลับมาคุยกับพระองค์ คือการกลับมาอธิษฐานกับพระองค์คือการกลับมาใช้เวลากับพระองค์ ส่วนความเงียบของเก้าคน ความเงียบของเก้าคน ที่หายไปแม้ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า เป็นสัญญาณเตือนใจเราทั้งหลาย ว่าการไม่ขอบพระคุณพระเจ้า ก็จะขาดจากพระพรในความสัมพันธ์กับพระองค์ การกลับมาขอบคุณพระเจ้า ทำให้พระเยซูดีใจ การที่เราขอบพระคุณพระเจ้าทำให้พระเจ้าดีใจ จอห์นสตอตนักพระคัมภีร์ก็บอกว่าใจที่ไม่ขอบพระคุณ อาจสะท้อนถึงการไม่เข้าใจในพระคุณพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ใจที่ไม่ขอบพระคุณ ไม่สามารถสร้างผลของการเป็นสาวกของพระเยซูที่แท้จริงได้ เรนกรูเดม นักศาสนศาสตร์ก็ได้อธิบายว่าการไม่ขอบพระคุณเป็นการสะท้อน ถึงการที่เราไม่ตระหนัก ถึงความเมตตาและพระคุณของพระเจ้า ใจไม่ขอบพระคุณเป็นสัญญาณของความเชื่อที่ไม่สมบูรณ์ การขาดการขอบพระคุณพระเจ้าของเก้าคนนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนใจเราว่าเขาขาดจากพระพรที่จะได้ใช้เวลาจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ พี่น้องที่รัก ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็จึงอยากจะ นำ แนวทางที่เราจะสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ มาใคร่ครวญร่วมกัน หนึ่งเราอาจจะ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการอธิษฐานนะครับ พี่น้องมาที่นี่เราอธิษฐานใช่ไหมครับพี่น้องตื่นแต่เช้าบนเตียงนอนจากหมอนอธิษฐานได้ใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่อยู่ข้างๆ คนที่บ้านเราคนที่อยู่ห่างไกล เราสามารถอธิษฐานได้ทุกเรื่องขอบพระคุณพระเจ้าได้ทุกอย่าง สองเราอาจจะขอบคุณพระเจ้าร่วมกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับขอบคุณพระเจ้าร่วมกับ สามีภรรยากับลูกๆกับ ครอบครัว กับเพื่อนนะครับกับเพื่อนเราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกับเพื่อนๆได้ไปทานข้าวด้วยกันอธิษฐานด้วยกัน เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกับเพื่อนในคริสตจักรนะครับ หรือว่าส่งหัวข้ออธิษฐานให้เขาได้อธิษฐานเผื่อ บอกกับเขาขอช่วยอธิษฐานแล้วเราก็ขอบคุณนะครับ เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการฝึกทำสิ่งที่ดีเป็นการตอบสนองพระคุณพระเจ้า ทำดีบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนนะครับ สมัยนี้เราคิดถึงผลลัพธ์ คิดถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แต่หากว่าเราทำสิ่งที่ดีให้กับบางคน โดยที่ไม่คาดหวังอะไรนะครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ สี่นะครับอาจจะ เริ่มบริการนะครับรับใช้หลายคนบริการเพราะผมเห็นพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่ที่นี่นะครับที่มาช่วยบริการคริสตจักรโดยการ ทำความสะอาดอย่างนี้นะครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็รู้สึกดีมากนะครับที่พี่น้องให้วันเวลาพลังงานของเราเพื่อที่จะ เหมือนกับ มันมันเป็นส่วนลึกอะครับที่เราอยากจะขอบคุณ หรือว่าเราตระหนักถึงพระพรเล็กๆน้อยๆ ในการเริ่มต้นของวันอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับตื่นนอนหรือแม้แต่ก่อนนอนหัวถึงหมอนเสร็จนอนไม่หลับไล่ขอบคุณพระเจ้าตามนิ้วมืออย่างนี้ก็ได้นะครับ มีเรื่องที่หนึ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรสองขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรก็ไล่ไปนะครับ ช่วงนี้อากาศดีขึ้นใน เรื่องความเย็นปกติเราร้อนมากใช่ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าอากาศดี ขอบคุณพระเจ้าได้ทุกเรื่อง เราอาจจะแสดงความขอบคุณออกมาโดยการพูดอยู่บ่อยๆนะครับมันต้องฝึกนะครับ เติมน้ำมันบางทีเราเราไม่คิดใช่ไหมครับว่าเขาก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่ขอบคุณมากขอบคุณที่ซื้อกับข้าวเสร็จขอบคุณนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมขอบคุณที่เขาแบบทำกับข้าวอย่างดีแล้วเราชอบใน ร้านข้าวนี้มากเราสามารถขอบคุณเขาได้ แม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบทำแบบบ่อยๆนะครับ หรือว่าเรา ฝึกทัศนคติในแง่บวก เมื่อเผชิญกับความยากลำบากเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเราลองขอบคุณพระเจ้าก่อน ไม่ไม่ใช่ขอบคุณสำหรับปัญหานั้นแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์อนุญาตให้เกิดและเชื่อว่าพระองค์จะนำเราให้ผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ เราอาจจะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการมอบถวายคืนกับพระองค์พระองค์ให้วันเวลาความสามารถ ทรัพย์ให้คำพูดเราก็มอบคืนแด่พระเจ้า ด้วยการมอบวันเวลามอบความสามารถที่เรามีซึ่งไม่เหมือนกันนะครับเรามีความสามารถไม่เหมือนกันแต่ถ้าเอามารวมกันก็จะ ทำการรับใช้พระเจ้าได้หลายๆอย่าง บางครั้งอาจจะจดบันทึกก็ได้นะครับ การจดบันทึกเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับอาจจะมีสมุดบันทึกการขอบคุณพระเจ้า เขียนว่าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรบ้าง หรือบางทีอาจจะอยากระบาย บางทีอาจจะเอา ระบายเสร็จอาจจะทิ้งไปเลยก็ได้หรือเก็บเอาไว้เพื่อที่เราจะคิดถึงการขอบคุณพระเจ้าก็ได้ อันสุดท้ายนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าในการดูแลตัวเองให้ดีนะครับ การดูแลตัวเองให้ดีเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะทำ เราเป็นสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าสร้างด้วยความรักพระองค์ตั้งใจนะครับทอเราเข้าในครรภ์ของมารดา พระองค์ ประทานลมปราณ ลมหายใจพระองค์ให้พระฉายของพระองค์อยู่ในชีวิตของมนุษย์และเราทั้งหลายเป็นพระฉายของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าในการดูแลร่างกายของเรา จิตใจของเราจิตวิญญาณของเราที่พระเจ้าประทานให้ เราทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อน ออกกำลังกายนะครับ ผมบอกตัวเองเหมือนกันนะครับ บางครั้งเราอาจจะให้ของขวัญกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองที่เราจะสู้ต่อไป พูดสิ่งดีๆกับตัวเอง และเราขอบคุณพระเจ้า สำหรับความสามารถปัญญาคำแนะนำต่างๆทั้งตัวเรามอบให้ผู้อื่นและผู้อื่น สามารถมอบให้เรา และเราดูแลผู้คน โดยผ่าน ทางการดูแลซึ่งกันและกัน เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะนำพี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกัน เป็นเย็นวันหนึ่งนะครับที่พระเยซูได้อยู่ท่ามกลางผู้คน และพระองค์ก็บอกให้สาวกของพระองค์ บอกให้ฟิลิปบอกให้แอนดรูได้เตรียม ที่จะ เลี้ยงคนที่อยู่ที่นั่นที่มาฟังพระองค์ คนมีเยอะมากเลยทีเดียว และบรรดาสาวกของพระองค์ก็คำนวณแล้วครับบอกว่า คือ มันไม่พอที่จะเลี้ยงถ้าเรามีตังเยอะขนาดนี้เราก็ดูแลทุกคนไม่ได้ แต่ว่า แอนดรูแอนดรูนะครับมาบอกกับพระเยซูว่าที่นี่มีเด็กคนหนึ่ง มีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พระองค์ก็รับ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พระองค์ทำอะไรฮะพี่น้อง ที่นั่นมีผู้ชายนับได้ห้าแล้วคนแสดงว่าต้องมีเยอะกว่านั้นมีผู้หญิงมีเด็กมี คนชรามี ทุกคนอยู่ที่นั่น สถานการณ์นั้นคือ พระองค์ก็แจกไปทุกคนก็ได้กินอิ่มแล้วก็เก็บได้สิบสองกระบุงนะครับคือมันมันเหลือล้นมากเลย แต่มันมีจุดหนึ่งที่ เราน่าจะสังเกตใน จากพระกิตติคุณยอห์นแต่ที่จริงบันทึกทั้งในมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นนะครับแต่สำหรับ ยอห์นนั้นได้บันทึกถ้อยคำหนึ่งที่น่าสนใจ บทที่หกข้อสิบเอ็ดยอห์นบอกว่า แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปัง เมื่อ ขอบพระคุณแล้วก็ทรงแจกจ่าย ให้บรรดาคนที่นั่งอยู่ที่นั่น และให้ปลา ด้วยตามที่เขาต้องการ การอัศจรรย์หรือ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาความจำเป็นของพวกเขาสิ่งที่สาวกของพระองค์ว่าเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ ขอบพระคุณ มีอะไรไหมครับที่เราอยากจะขอบพระคุณพระเจ้าอยากจะให้เวลานี้เราใช้เวลาสงบสักครู่หนึ่ง แล้วก็เราจะใช้เวลาสักครู่อธิษฐานส่วนตัวที่เราอยากจะขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ ทรงอยู่กับเรา และเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้ในทุกฤดูกาลของชีวิตของเรา พระเจ้าจะทรงเป็นกำลังของเรานะครับให้เราได้อยู่ในความสงบและเราขอบพระคุณพระเจ้า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่น้องอยากจะขอบคุณพระเจ้า ให้เราบอกกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับคำขอบพระคุณพระเจ้าของเราทั้งหลาย ขอ เรื่องราวเหล่านี้ ได้สรรเสริญได้ยกย่องพระองค์ และให้เรื่องราวเหล่านี้ ได้เป็นที่แช่มชื่น เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลาย ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ข้าพระองค์หลายได้จำนน ต่อพระประสงค์ของพระองค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าพระองค์หลาย มั่นใจ ข้าพระองค์หลายเชื่อว่าพระองค์จะทรงนำจนถึงที่สุดปลาย และ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างและพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าดี ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายได้กินผลดีแห่งการเชื่อฟังพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรคริสตจักร ที่หนึ่งเชียงใหม่ที่จะเป็นท่อพระพรของพระองค์เพื่อที่ผู้คนจะได้ขอบพระคุณพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานเผื่อมิชชันนารี ผู้ประกาศ ที่ได้ประกาศพระราชนามของพระองค์ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกล อยู่ที่หมวดคริสเตียน อยู่ที่แห่งหนตำบลใดขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรพวกเขา ให้ได้นำการขอบพระคุณของพระองค์ไปยังผู้คนที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์มาก่อน ข้าพงค์หลายจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์และฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน